เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกา ของ Citizen นะครับ ตัวนี้ก็ ก็จะแกว่งไปมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวการ์ตูนเขาก็จะโยกไปมานะครับ พร้อมกับตัวล่างเขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ครบหนึ่งชั่วโมงเขาก็จะมีเพลงสลับนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทสเสียงกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟด้วยนะครับ จะมีไฟกระพริบ กระพริบอยู่สี่ดวงนะครับ นะครับ ประมาณนี้แล้วดูอีกเพลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ